โอ้เอาส่วนกล้วยนั้นออกแล้ว เรียบร้อย พอเอาออกปุ๊บ หลักก็ว่างประโยชน์ ก็ต้องให้ใช้ให้เป็นประโยชน์ เอาไปล้างต้นนี้ต่อนะครับ ไม่ให้เขา มีลูกอีกหน่อยเขาก็มีลูก มาเมื่อต้นมะนาว ทำให้มะนาวเราหัก โอ้ยมันได้ผลผลิต เห็นไหมครับ ลูกเต็มเลย นับแล้วได้แปดสิบเจ็ดลูก เออ งวดนี้แน่ๆเออแปดเจ็ดแปดเจ็ด เบ็ดเสร็จนับได้ลูกออกมาแปดสิบเจ็ดลูก ลูกหยุดที่ จำนวนแปดสิบเจ็ดลูกแล้วนะครับ เฮ้ เฮงๆรวยๆนะชาเนาะ แปดสิบเจ็ดลูกเราลูกเลย มะนาวเราที่เองปลูกไว้ ราคาก็ ให้เจ้ารถดูแล ที่ที่ปลูกร่วมกันละให้เจ้าปลูกแล้วก็รดน้ำ ได้ผลผลิตแล้วโอเค สุดยอด เดี๋ยวหาหลักมาตอก ล้างอีกที หลอกตอกหลัก ล้างไม่ให้เขาพลิกตัว จะไปหาหลักก่อน หาหลักหาเชือกก่อน โอ้ได้เชือกแล้วได้เชือกแล้ว เชือกตรงนี้เองนี่ เนี่ยเห็นเชือกแล้ว นี่เชือกได้แล้วโอเค เดี๋ยว สไลด์มันก่อนนะ ไลด์กล้วยมานี่ก่อน เอาเชือกก่อน ขอเชือกขอเชือก โอเคไหนไหม โอ้ได้เชือกละได้เชือกโอเค โอเคโอเค ไว้นี้ เปาะกันไว้นี่ โอเคได้ละได้ละ อ่ะไว้ที่เดิม เอาเชือกไปใช้ประโยชน์ลูกเชือกเอามั้งนะ ม้วนไว้นี่ นำไปตอกหลัก พนังให้แล้วก็ยึดไม่ให้หลักเขาพลิกตัว เราต้องมีเซนนะ อย่างนี้ก็เพลเสร็จเรียบร้อยละ เปล่งใสละ ใสวาบละ โอ้บลังฝนจะซัดลงมาเลย ฮะ มืดฟ้ามัวฝนนี่ โอ้ฝนจะตกน้ำ เต็มคลองแล้วเด้อแบบนี้เลยเนาะไป อดเอาลูก เดี๋ยวฝนเทวดาท่านเมตตาท่านจะซัดลงมาแล้วนะ มืดฟ้ามืดฝนมาเลย โอ้คืนนี้น้ำเต็มเมืองแน่ ไหลเลี้ยเลี้ยฮะ เชื่อข้ากะ ป้าเอ้ยเตรียมรับน้ำเลยลูก เดี๋ยวเจ้าก็ได้น้ำละ เอามาล้างกล้วยล้างอย่างไว้ โอเค ล้างไว้เรียบร้อย ปลอดภัยหายห่วง ส่วน ที่ตัดไปแล้วเอาอุกบ่ม ลูกบ่ม ไว้กินไว้ทาน ถวายทานให้ป้าให้ลุง ตลอดเจ้าปีชา ได้กินได้ทาน ตัดให้ไปให้บได้บได้กินนะ อ๋อต้องให้ผ่านพระผ่านเจ้านะ ให้เพิ่นบอกกล่าว ถึงจะได้รับผลกินผลทาน เนี่ย บ้านเลขที่ ดูเองเด้ออันอาจจะให้โชคงวดนี้ใครจะไปรู้ แน่ ปีชาปิงคำหนึ่งหมู่สอง บ้านเลขที่เก้าเลขที่หลักเลขที่เก้าเลขที่เดิมนะลูกนะ โอ้ไผ่ได้เลขที่หนึ่งในหมู่บ้านนี่ไม่ธรรมดานะ ต้องเป็นเลขเก้าเลขหลักเลขเดิม เช่นปู่เช่นย่าเขาหน่อย